ไหนคะ
ไป
ไป
ค่ะ ไปเลี้ยงส่งน้องเอก
บ๊ายบายหน่อย
จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ
อันนี้เราอยู่ถึงไหนแล้วคะ
เราอยู่ที่ ความกังวลใจ ฉันจะรีบไป
เอกทักทายหน่อย
จะไปยืนเคียงข้าง
เราถึงยัง
ไปอยู่
ถึงแล้วค่ะ
ให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด
ทริปไหน
จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป
พวกเรามาถึงร้านไต่อวนกันแล้ว
จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ
กรอบมากกรอบมากพี่จ๋า กดใช่ไหมให้ยิ้มหน่อยพี่กรอบมาก
ทำไมมันไม่ดำอ่ะ
เคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด
ถึงไหนแล้วคะ
จะไปยืน
วัดหลวงพ่ออีสัตหีบค่ะฐานทัพเรือสัตหีบ
ให้เธอหมดความกังวลใจ ฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ ฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ ฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ ฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้าง เธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ
Happy birthday to you
สบายแล้วเดี๋ยว
จะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความ
ไม่แล้ว เดี๋ยวให้อุ้มไหม
จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้
เอ๋อุ้มร้องไห้
เป็นเธอ
ไปปลอบอุ้มก่อนแล้ว
ให้เธอได้ความสบายใจ
แบบข้างใจโทรมาคุยกับเราได้นะทำอะไรเลยพลังงาน
เคียงข้างเธอไปอยู่ดูแล
ทำอะไรคิดถึงพ่อแม่
เดี๋ยวน้องมนต์เดี๋ยวน้องมนต์ไอ้จ้อหมด
จำไว้นะทำอะไรคิดถึงแม่ไว้นะ
ทันใด จะไปยืน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ
รูปคู่อย่าลืมให้เอก
จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป